โอเควันนี้ผมไม่ได้มา cast เกมนะวันนี้ผมแบบ ผมจะมาเล่าเรื่องชีวิตประจำวันให้ทุกคนได้รู้นะครับ คือแบบ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าแบบ ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาเล่นเกมแล้วแบบ อาจจะมีแบบพลาดบ้างแพ้บ้างอะไรแบบนี้แต่คุณไม่เคยเห็นนะ แต่แบบผมอยากจะเอาตอนหนึ่งที่ผมได้ cast เกมครับ มันเป็นตอนที่แบบ คุณไม่น่าดูเลยอะครับ คือแบบ ตอนนั้นอะผมแบบ ผมไปช่วยเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วแบบ คือแบบเพื่อนผมเนี่ยเหลือแค่3คนใช่ไหมอีกคนนึงถูกกำจัดครับ แบบ คราวนี้ผมไปช่วยเพื่อนอีกคนนึงนะแล้วเพื่อนอีกคนนึงก็ถูกจับผมก็ไปช่วยต่อใช่ไหมครับ แต่บังเอิญว่า เพื่อนของผมคนนั้นอะ ได้มองได้ถูก คือแบบตอนที่ผมช่วยเอาเสร็จใช่ไหมครับ คราวเนี้ย แมวอะ อยู่ดีๆแบบมันก็เป็นอะไรไม่รู้อะครับ มันเหมือนแบบ แมวมันจะปิงแต่ก็เหมือนไม่ปิงอะครับ คือแบบช่วงนั้นผมงงมากเลยอะ ผมถึงขั้นว่าหยุดสตันไปเลยอะ คือแบบเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า มันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแฮะแล้วจากนั้นแบบคุณรู้ไหมครับ เพื่อนที่ถูกกำจัดไปอะ ผมเห็นเงาเขาเว้ย ขนลุกเลย แต่เพื่อนคนอื่นไม่เห็นผมเห็นคนเดียว อุ้ย มันเป็นบั๊กผมก็ไม่แน่อะเพราะบั๊กมันไม่เคยเป็นแบบนี้ครับ แต่แบบบั๊กมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับทุกคน คือแบบช่วงนั้นแบบผมจับคู่อะ จริงไหม คือแบบ มันเหมือนไม่ใช่บั๊กอะครับ ผมรู้สึกหลอนเลยอะแบบ เหมือนแบบผมเจอประสบการณ์นะครับ คือแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอะแต่แบบมันน่ากลัวมากๆอะ แบบไม่กล้าเอาลงเลยเพราะแบบ มีฉากหนึ่งครับ ผมจะเล่าให้ฟังก็คือแบบ อุ้ยฉากนี้มันหลอนมากเลยอะแบบเพื่อนผมถูกจับไปแล้ว2คนน่ะ แล้วคนที่2ที่ถูกกำจัดอะ อยู่ดีแบบเขาก็พิมพ์ขึ้นมาได้เองอะครับ แบบ โอ้ย ผมน่ะรู้สึกแปลกๆอะแถมแมวมันยังพูดว่าแล้วเข้ามาช่วยขนชีส ผมถึงกับสตันไปอีกรอบนึงครับ แต่ผมก็ต้องรีบเข้ารูนะ เพราะว่าแบบเพื่อนเนี่ยเปิดกำแพงเสร็จแล้ว แล้วบอกให้ผมแล้วเกมบอกให้ผมรีบมาเข้าเลย ผมก็เลยต้องรีบเข้าไปเลยครับ แล้วคุณรู้ไหมครับว่า ผมเนี่ยยังจดจำไว้ได้เลย แล้วเพื่อนที่ถูกกำจัดไปทั้งสองคนอะ มันเขียนว่ารอดชีวิตเว้ย เฮ้ย บั๊กมันเป็นแบบนี้เหรอทุกคน ใครเคยเจอบั๊กแบบนี้บ้างบอกผมเลย ผมเนี่ยไม่รู้มันจะเป็นบั๊กไหมช่วยพิจารณาหน่อยนะครับ โอ้ย